คาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดที่สองครับวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับการเจอกันในยกแรกในบ้านของนิวคาสเซิลเซนต์เจมส์ปาร์คครับแมนซิตี้เนี่ยบุกไปตกมาที่สองประตูต่อศูนย์ครับวันนี้ได้มาเล่นในบ้านครับยังไงก็ตามยังคงเชื่อว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาวันนี้จะมีการ rotation บางตำแหน่งครับเนื่องจากในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาร์เซนอลก็ทำแต้มทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆแล้วครับวันนี้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์แชร์กีน่าจะไม่ได้ลงสนามน่าจะเป็นดาวรุ่งเป็นหลักแล้วเงื่อนไขของแมนซิตี้วันนี้ขอแค่เสมอก็ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปได้แบบง่ายๆเลยครับวันนี้ส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลแชมป์เก่าครับเมื่อฤดูกาลที่แล้ววันนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วผลสกอร์ตามหลังสองลูกนะตัวหลักๆอย่างนิกวอเทอร์มาเดอร์บูโน่กิมาไลท์และก็ซันโดโตนาลีครับเจาะต้องเอาลงสนามและก็อีกหนึ่งคนครับแอนโทนีกอร์ดอนมีตัวหลักที่ไม่บาดเจ็บยังไงก็ต้องได้ลงครับเพื่อลุ้นผลตีเสมอนั่นเองแล้วก็ไปต่อเวลาพิเศษหรือจะชนะในเกมครับวันนี้เอ็ดดี้ฮาวต้องจัดหนักจัดเต็มเท่านั้นในลีกก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วต้องมาลุ้นถ้วยคาราบาวครับ ในฐานะแชมป์เก่าเท่านั้นครับวันนี้ดูจากศักยภาพตัวนักเตะแน่นอนไม่หนีกันแต่ถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีการ rotation เชื่อว่าวันนี้นิวคาสเซิลบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับส่วนใครที่อยากได้เพิ่มเติมมากกว่านี้ครับแนะนำให้มาเจอกันได้ในชมรมบ้านเขียวครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยส่วนแอปแดงแอปฟ้าเดี๋ยวผมทิ้งทางเข้าไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันครับหรือใครยังไม่สนใจเข้าชมรมครับฝากกดติดตามไว้หน่อยผมมีไลฟ์สดตอนสี่โมงเย็นแล้วมาเจอกันครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังทุกท่านสวัสดีครับ